ผอ.ปูนำขบวนมาสคอตเชิดมังกรคู่ สร้างสีสันวันตรุษจีน ชมความน่ารักของงูหลามทอง ณ บริเวณมินิซู ต้อนรับปีมังกรทอง
ครับกิจกรรมวันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมเทศในเทศกาลตรุษจีนเนาะวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับในช่วงเทศกาลตรุษจีนสวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ยก็จัดกิจกรรมพิเศษนะครับเพื่อที่จะ รองรับนักท่องเที่ยวหรือว่า ประชาชนทั่วไปที่เข้ามาในสวนเชียงใหม่นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่เรามีทั้งหมดอยู่สี่กิจกรรมที่เราเตรียมไว้นะครับกิจกรรมที่หนึ่งเนี่ยในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ยนะครับในวันที่ในวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้สามวันเนี่ยในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยก็จะมีกิจกรรมว่าปีนี้เป็นปีมังกรเราก็เชิดมังกรนะครับซึ่ง กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่นักศึกษาฝึกงานเนี่ยที่มาฝึกงานเราจำนวนมากเนี่ยเขาก็ได้ สร้างสรรค์และคิดตรงนี้ขึ้นมาก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยได้ แสดงความสามารถนะครับก็เลยมีกิจกรรม เชิดมังกรครับอย่างที่สองเนี่ยนะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่มาพบกับงูหลามทองนะครับที่น่ารักน่ารักที่สวนสัตว์เชียงใหม่นี้นะครับใครมาตรุษจีนเนี่ยนะครับก็ถือว่า สิ่งที่เราได้รับเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ ทรงคุณค่านะครับกับทุกคนดังนั้นแล้วเนี่ยกิจกรรมที่มาพบกับเจอกับสัตว์ในมินิในมินิซูเนี่ยครับก็จะบอกให้เห็นว่านะครับเป็นเป็นสิ่งที่ดีในตรุษจีนนี้นะครับอันที่สามก็จะเป็นกิจกรรมที่ เราร่วมกับสถาบัน ขงจื่อครับของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยได้จัดทำกิจกรรม ดี ไอ วาย นะครับให้ให้นักเด็กๆเนี่ยได้มาฝึกตัดนะครับตัด ตัดกระดาษในรูปต่างๆนะครับนักท่องเที่ยวที่มาในในในชุดแรกๆนะครับของทุกวันเนี่ยก็จะมี ส้มแจกนะครับมีส้มแจกในช่วงวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับไปอีกสองวันเนาะกิจกรรมที่เชียงใหม่ได้รังสรรค์ให้นะครับเป็นกิจกรรม ตรุษจีนปีนี้นะครับโชคดีมีสุขครับขอให้ทุกท่านนะครับ นักท่องเที่ยวผู้ ชมทุกท่านได้โชคดีมีความสุขตลอดจนถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับก็ขอบคุณครับ
大家好，我们这个活动是舞龙。舞龙是中国的传统民俗活动，在春节的时候呢，人们会舞龙来祈求平安和丰收。然后我们希望小朋友能和我们一起做舞龙，感受舞龙的快乐。谢谢大家。
新年快乐，新年。
大学孔子学院这个活动是龙帽子制作，龙就是龙头，龙的帽子。然后呢，新的一年将龙帽戴在头上，寓意着好运，呃，幸福将穿戴在身上。好的，谢谢，谢谢，新年快乐，恭喜发财。
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะนับไปพร้อมๆกันนะคะหนึ่งสองสามมอบได้เลยนะคะ
โชคดีมีสุขครับเฮงๆรวยๆ
ชุดสีเขานะคะก็เคลื่อนขบวนมาแล้วนะคะ มองแบบนี้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะและท่านใดนะคะที่อยู่ในใกล้ๆสามารถมาอยู่ใกล้ๆตรงนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสักครู่ในขบวนของเราจะเข้ามา